อันนี้อยากกินไก่ย่างป่า
ตกลงคือเคก็คือน้ำหนักขึ้นเหมือนกัน
อ๋อเหรอเจ้าเคนะ
แต่เราว่าเธอดูผอมลงนะดูมีกล้ามเนอะ
ไม่บางคนเขาน้ำหนักเท่าเดิมนะพี่บีม
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าหุ่นเขาไอ้นี่กว่าเดิม
ไม่ได้ละเราต้องลีนเราต้องลีน
เฟิร์ม
เราต้องลีน
เพราะว่าอย่างพี่อาอย่างเงี้ยเขาก็ออกกำลังกาย
ตอนเย็นนะ
เขาก็คือน้ำหนักเท่าเดิมแต่ว่าเขาแค่หุ่นเขาช่วย
ตอนเย็นถ้าเธอกินข้าวตีมือจริงๆนะ
นี่น้ำหนักขึ้นอ่ะ
ตอนเย็นห้ามกินข้าวสิ
พี่บีมก็ไม่ค่อยกินแล้วนะ
โอ้โห สวยแหลกเลยวันนั้นอะ ตักมาให้กินไหม
ช่วง
คนที่ทำอะไรกะเพราหรืออะไรสักอย่าง
นี้มีปาร์ตี้เยอะเลย
โอ โอเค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 
ปาร์ตี้
อะไร
กลัวลูกดุ
โอ้โอ้
ไอวาดุอะลูก
ไปวิ่งไป
ไอวาดุอะ อ่าพอดีเลย ไอวาบอกพอดีเลย
อ่า โอ้อ่ะเข้าไป เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ฝากบอกพ่อพ่อค่ะเห็นตอนพ่อพ่อกดกิ่งรัวๆเข้าบ้านด้วยค่ะ
บ๊ายบายก่อนเลย เห็นไหม
อะไร
อัญญา
อ่ะตัดลง TikTok อะไรพวกเธอ
ตอนไหนตอนที่พ่อกดกิ่งอะนะ
ลองดูไหมล่ะ
ทำอะไรมันปรุงมาแล้ว
เอาเหรอ
เอาจะให้หลานกินเหรอ
ใช่เป็นออร์แกนิก
ซื้อซอสสำหรับเด็กเป็นออร์แกนิกมา
เป็นออร์แกนิก
ใช่
เอาขนมไปทิ้งให้หมดเลยนะ
อ้าว ไม่เธอต้องมัดมือสามีเธอ
อัญญาคะอ้ำอ้ำ มัมมัม
ดีใจค่ะทันไลฟ์ด้วยอ่ะคุณปลาส่งมาอีก50ดวงอา
อัญญามัมมัม
พี่บีมบอกว่า
แล้วว่ะจะ 6,000 แล้ว
พี่บีมพอบอกใครซื้อแป้งมาจะตี
อืมอืมจุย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 
จะ 6,000 แล้วจะ 6,000
พี่ตีจะหันบอกพี่บีมกินซาลาเปาไหมคะลืม มันเป็นแป้ง
อุ้ยงั้นเดี๋ยวฉันกินเอง หน้าฟ้า
ไม่หรอกช่วงนี้อาจจะไปกินข้าวบ่อย หมดหรือยังคะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
วันนั้นตักมาให้นึกว่ากินไม่หมดโถ
เคี้ยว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 
พวกเธอกินข้าวไปกินข้าว
ไหนอ้าปากซิ ไหนอ้าปากให้มามีดูซิหมดหรือยัง
หมดหรือยังคะ
อัญญากินเองไหม
ไม่งั้นน่าต้องซื้ออกไก่มาเฟ้ยแล้วให้เขากินแต่อกไก่อย่างเดียว
อ๋อแต่พี่บีมเขาไม่กินเนื้อเยอะใช่ไหมปกติคนที่ออกเนี่ยเขาจะกินแค่ไก่กับเนื้อ
กินอกไก่อย่างเดียวเลย
เขาจะไม่ค่อยกินอะไร
กินอ่ะกิน
กับปลา
เนื้อ
แต่เป็นพี่บีมกินเนื้อแต่ต้องเป็นเนื้อแบบ A5 อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้ไงมัน
ไอ้วะทำไมเธอสวยอย่างนี้ลูกเอ้ย
หมดแล้วนี่นะ ไหนอ้าปากหน่อยค่ะ
ยังไม่หมด
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อารวาสเดี๋ยวจะโดนป้าปุ๊กเลยเราอะ
โอ้โห
ฮะ
เมื่อกี้มึงชมสวยเลย
ตุ้ยท้องเลยนะป้าปุ๊กตุ้ยท้องเลยนะ
จุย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 เออจุยจุย
ป้าปุ๊กลำเอียงค่ะทุกคน
ดูสิ โอ้ยไอ้เจ้านี่ก็แก้มเห็นไหม
แหยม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 
ขาขาขา
ดูไอวา
ขานั่งดีๆเอาเอาอันนี้ไหม
จุยจุย
เอาไหมเอาไหม โอเค
กัดอยู่ด้วยชอบกัดช้อน
เออเอามือออกดิ ยกมือขึ้น เนี่ย
อ้ำ
มีของด้วย
อัญญา อัญญาอ้ำอ้ำ
อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่นะทุกคน
บายบายอัญญาบายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บาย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 จุ๊บ
อัญญาบ๊ายบาย อัญญาบ๊ายบายเร็ว รับรองว่าหน้านิ่งของอัญญาเต็มพิกัด
บาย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 ไอวา
ไอวาบ๊ายบายก่อนลูก
ไอ้วาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายค่ะไอ้วา
บ๊ายบายพูดด้วย
อ่ะกินเองกินเอง
บ๊ายบายบ๊ายบายอยู่นี่ไอ้วา
บ๊ายบายก่อนไอ้วะ
ไอวา บ๊ายบาย
ไอ้วะ
ไอวาบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เก่ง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 
โอเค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 
อ่ะสวัสดีค่ะทุจ้า จ้า
เออเก่งค่ะ
ขอ
ขออะไรขออันนี้ใช่ไหม
ขอข้าวขอข้าว ไปแล้วนะทุกคน5,600
อืม
ไป
ไปเนี่ยไปก็ได้แล้วอ่ะ
เอ้ยพักเที่ยงยังเนี่ย
ยังใกล้แล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
เที่ยงสิมันจะมีแบบ
11:30
วัน
อ๋อ
บางคนก็11:30 เที่ยงไงค่ะใช่
อะไร
โอเคไปกินข้าวบ๊ายบายค่ะสองสาว
แบบบางคนมีบริษัทหลายๆบริษัท
บ๊ายบาย ฟินิช